เมื่อ ถึงวันพระนะ พวกเรา ชาวพุทธก็นิยม มาวัดนะ และยิ่งถ้าเป็น วันสำคัญทางพุทธศาสนา อย่างเช่น วันมาฆบูชาคือวันนี้ นะ ผู้คนก็ มาวัดกันมากขึ้นนะ ศาลาหน้านี้ก็ มีคน มาวัดกัน คับคั่งเลย มาเพื่ออะไรนะ ก็เพื่อมาทำบุญ และที่จริงเนี่ย หลายคนก็เชื่อว่าเนี่ยถ้า เป็นวันพระหรือเป็นวันที่สำคัญ มาทำบุญก็จะได้บุญมากนะ ที่จริงมา ทำบุญวันไหนเนี่ย จะเป็นวันธรรมดาหรือเป็นวันพระมันก็ได้บุญเท่ากันนั่นแหละ โดยเพราะถ้าเกิดว่าวางใจ นะให้เป็นกุศล ระหว่างที่มาวัด ระหว่างที่ ใส่บาตรนะ ใจก็ อยู่กับปัจจุบัน นะน้อมจิต ให้ระลึกถึงจาคะ คือ การบริจาค หรือการสละ จิตไม่เป็นกุศลนะ แต่ว่าถ้ามาว่าแล้วใจนี่ ไปอยู่ที่บ้าน นะเพราะห่วงลูก หรือไปอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าพ่อแม่ป่วย หรือไปอยู่ที่ ทำงาน เลือกสวนไร่นาเพราะ เป็นห่วงงานการ แบบนี้มันก็ได้บุญน้อยนะเพราะว่าจิตไม่ค่อยเป็นกุศลเท่าไหร่ ตัวอยู่วัดนี่ใจก็ต้องอยู่วัดด้วยนะ แล้วขณะที่กำลังใส่บาตร ใจก็ น้อมอยู่กับการใส่บาตร นะ แต่ที่จริงเรามาวัดนี่เราไม่ใช่แค่มาทำบุญด้วยการใส่บาตรหรือถวายสังฆทานอย่างเดียว เรามาฟังธรรมด้วยนะ อันนี้ก็ยิ่งได้บุญ เพราะว่า ทำให้ใจนี่ ได้น้อมรับเอาสิ่งที่เป็น ธรรมะเป็นสัจธรรมความจริง ช่วยทำให้มีความเห็นที่ถูกต้อง มีความเห็นตรง และยิ่งถ้าเรามา วัดในวันมาฆบูชานะ มันก็ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นนะ ก็คือ ได้ฟังได้ย้อนระลึกนึกถึง คำสอนที่สำคัญของพระพุทธองค์ ถ้ามาวันธรรมดา อาจจะไม่ได้หวนระลึกนึกถึงคำสอนที่สำคัญของพระพุทธองค์ก็ได้ และคำสอนที่ว่าเนี่ยนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราฟังแล้ว ใจอยู่กับ ข้อธรรมที่ได้ยิน ไม่ใช่ว่าหูฟังแต่ใจไม่รู้อยู่ที่ไหน แบบนี้ก็เรียกว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ไม่ได้ประโยชน์ นะ อุตส่าห์มาวัดแล้ว เสียเวลาแล้วแต่ว่า ไม่ได้น้อมใจ ให้สงบ มีสติอยู่การฟังธรรม นี่พอเราฟังธรรมแล้วเนี่ยด้วยใจที่สงบจิตมีสตินะมันก็เกิดปัญญาขึ้นมาได้ นะเกิดสัมมาทิฏฐิ โดยเพราะธรรม ที่พระเจ้าทรงแสดงเนี่ย ในวันที่ เราเรียกต่อมาว่าวันมาฆบูชาเนี่ย อันนี้มีคุณค่ามากทีเดียวนะ พระเจ้าสอนอะไรนะ ในวันมาฆบูชาหรือวันที่เราเรียกในภายหลังว่า มาฆบูชาเนี่ย ทีนี้พระองค์ก็สอนไม่มากนะ มี3ข้อเนี่ยที่เป็นเรื่องหลักๆนะ การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การชำระจิตของตนให้ขาวรอบหรือว่าสะอาดบริสุทธิ์สว่างไสวเนี่ย มี3ข้อ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย จำได้แค่2ข้อ นะ เรียกสั้นๆว่าละชั่วทำดี จริงๆละชั่วนี่ก็ยังไม่ถูกนะ ต้องเรียกว่าเว้นชั่วนะ ละชั่วนี่หมายว่าเคยทำชั่วแล้วก็ละซะ เหมือนกับเราเคยมี สิ่งสกปรก นะ ตามเนื้อตามตัวเราก็ล้างให้สะอาด นะอันนี้เรียกว่า ละชั่ว คือมีอยู่แล้วนะแต่ว่าเราสละหรือสลัดทิ้งไป หรือชำระ นะออกไป แต่ใจดีเนี่ยมันต้องเว้นชั่วนะ เว้นชั่วคือไม่แตะต้องเลยนะ แต่ว่าถ้าเคยแตะต้องเคยเกี่ยวข้อง ก็ยังดีที่รู้จักละ อันนี้เว้นชั่วแล้ว หรือละชั่วแล้ว ทำดีแล้ว พอไหมยังไม่พอนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยพอเรามา นึกถึงคำสอนพระเจ้าเนี่ยมีคนมาถามว่าพระเจ้าสอนอะไร อาจจะเป็นคนต่างชาติอาจจะเป็นฝรั่ง นะมาถามเราอาจจะเป็นคนต่างศาสนา อยากรู้ หลายคนก็จะตอบว่า พระเจ้าสอนว่าให้ละชั่วทำดี อันนี้เรียกว่าพูดติดปาก เพราะว่าเข้าใจอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วนี่ แค่เว้นชั่วหรือละชั่วทำดีมันยังไม่พอนะ ศาสนาอื่น เขาก็สอนอย่างนี้แหละ หรือถึงแม้จะไม่ใช่ศาสนา อาจจะเป็นปรัชญา ที่สอนให้คนมีคุณธรรม เช่น ขงจื้อนะขงจื้อนี่ก็เป็นปรัชญา เป็นคำสอนในประเทศจีน เขาไม่เรียกว่าศาสนาเขาก็สอนเหมือนกันคล้ายๆกันหัวใจคือว่า ให้เว้นชั่วทำดี ทำดีนี่ก็หมายถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความซื่อสัตย์ ความกตัญญูรู้คุณนะ ก็ขยาย นะจำแนกแจกแจงไป มีมากมาย แต่ว่าพุทธศาสนาเนี่ยนะ แตกต่างจากศาสนาอื่น เพราะว่าท่านสอนข้อที่3ด้วยนะ ให้ทำจิตให้ผ่องใสนะ เพราะว่า คนเราเนี่ยแม้ว่าเว้นชั่วทำดีแล้วก็ยังมีความทุกข์นะ จริงอยู่นะเว้นชั่วทำดีก็ทำให้ความทุกข์มันลดน้อยถอยลง คนที่ไม่ทำดี คนที่ทำแต่ความชั่วเนี่ยสมมติมีความทุกข์ 100% คนที่เว้นชั่ว หรือละชั่วทำดีเนี่ย ความทุกข์มันก็จะหายไป 80-90% นะ แค่งดกินเหล้าอย่างเดียวนี่ก็ลดปัญหาลดความทุกข์ลดความเดือดร้อนไปได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเจ็บป่วย การเป็นหนี้สิน หรือว่าการทะเลาะเบาะแว้ง กับคนในครอบครัว ครอบครัวแตกแยก มีเรื่องร้าวฉานกับเพื่อนบ้านหรือว่าเกิดอุบัติเหตุขับรถเมาไม้ ไอ้ปัญหาพวกนี้ตัดทิ้งไปได้เลยนะสำหรับคนที่ รักษาศีลข้อ5อย่างเคร่งครัด นะ แล้วถ้ารักษาครบ นะทั้ง5ข้อเนี่ย ไอ้ความทุกข์มันก็จะหายไปความเดือดร้อนก็จะหายไปนะ 80-90% แต่มันยังเหลืออยู่นะ 10% หรือ 20% เนี่ย แม้จะเว้นชั่วทำดีแล้ว เพราะว่ายังต้องเจอความเจ็บความป่วย นะ ทำดีแค่ไหนก็ต้องเจ็บต้องป่วยแม้แต่เป็นพระอรหันต์หรือแม้แต่พระพุทธเจ้า พระเจ้านี่ก็ทรงอาพาธหนักนะ ในช่วงท้ายๆของพระชนชีพ พระอรหันต์หลายท่านก็ เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายโรคมะเร็ง นะ หรือว่าโรคติดเชื้อ นะอหิวา สมัยก่อนยังไม่มี ยา วัคซีนป้องกัน ก็ติดได้ไข้ทรพิษ ไข้ป่ามาลาเรียโอ้ มรณภาพกันเพราะโรคนี้เยอะ นะไม่ใช่แค่ป่วยอย่างเดียว ป่วยแล้วนี่ ก็ยังต้องเจอความพลัดพรากสูญเสีย ไม่ใช่แค่พ่อแม่เสียชีวิตปู่ย่าตายาย จากไปแต่บางทีก็เป็นคู่ครอง หรือเป็นคนรักเช่นลูกเช่นหลานมิตรสหาย ไม่มีใครที่ไม่สูญเสียคนรัก นะ แม้จะทำดีแค่ไหน สูญเสียทรัพย์นะถูกโกง บางทีน้ำท่วม แผ่นดินไหว หรือว่าไฟไหม้นะ ทำดีก็ต้องเจอนะไม่ใช่ว่าคนชั่วเท่านั้นที่เจอ อย่างนี้แหละที่เราเรียกว่าทุกข์นะ ไม่ต้องพูดถึงความตายเพราะทุกคนก็ตายกันทั้งนั้น ในขณะที่ ยังต้องเจอกับความเจ็บความป่วยความแก่ นะซึ่งก็ไม่มีใครหนีพ้น และความพลัดพรากจากของรักสูญเสียคนรัก แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักฝึกใจนะ ฝึกใจ ให้มีสติให้มีปัญญา โดยเพราะการเห็นว่าอะไรก็ไม่เที่ยง นะซึมซับรับสัจธรรมความจริงว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นอายุของเราไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติของเรา คนรักของเรา พวกนี้ล้วนแต่ไม่เที่ยง ล้วนแต่แปรเปลี่ยนไป จากดีเป็นร้าย นะ จากมีกลายเป็นไม่มี และที่จริงเนี่ย ที่ทุกข์เนี่ยนะมันไม่ใช่เพราะสูญเสียหรือเขาจากไปนะแต่เป็นเพราะไปยึดว่าเป็นของเรา นะ นอกจาก มองว่าไม่เที่ยงแล้วนะ ไอ้ที่สำคัญคือไปยึดว่าถ้ายังยึดว่าเป็นของเราของเรานี่มันก็ยังต้องทุกข์อยู่นั่นอยู่ร่ำไป เป็นเพราะยึดว่ามันเที่ยง และเป็นเพราะยึดว่าเป็นของเราทรัพย์ของเรา ร่างกายของเรา ลูกเมียของเรา พวกนี้ไม่ใช่ของเราเลยแม้แต่น้อย แม้แต่ร่างกายนี่ก็ไม่ใช่ของเรา พ่อแม่ให้มา จะว่าอย่างนั้นก็ยังไม่ถูกนะ เรียกว่าธรรมชาติให้มาดีกว่า ทรัพย์สมบัติ ที่ว่าเป็นของเราก็เป็นสมมุติ นะ สมมุติตามกฎหมาย สมมุติตามวัฒนธรรมที่ยอมรับกัน แต่มันก็รับรู้กันเฉพาะ คนในกลุ่ม ในพวกพ้อง แต่ว่า แม้แต่มดแม้แต่แมลงมันก็ไม่ได้สนใจว่าเป็นของเรา น้ำตาลนี่วางไว้เนี่ย ติดป้ายว่าน้ำตาลเนี่ยขวดน้ำตาลนี่เป็นของฉัน นะเป็นของนายกเป็นของนายขอเป็นของพระไพศาล แต่มดเนี่ยมันไม่สนใจนะมันไม่รับรู้ด้วยนะว่าเป็นของใคร นะมันก็มา จัดการนะมาขนเอาไป นะเสื้อผ้า ติดป้ายว่าเป็นของเราหรือถ้าไม่ติดป้ายก็รู้ว่าเป็นของใคร แต่นกหรือว่าหนู มันไม่สนใจมันก็มา กัดมาแทะ นะ นี่เรียกว่า มันเป็นสมมุตินะของเราเนี่ย แต่ว่าธรรมชาติ นะ สัตว์นานาชนิดเขาไม่ได้รู้ด้วยว่าเป็นของเรา เพราะอะไรเพราะมันเป็นของธรรมชาติ ถึงเวลาธรรมชาติก็เอาคืนไป น้ำท่วมบ้างฝนแรงบ้าง หรือว่าไฟไหม้บ้าง หรือไม่ก็ ความชื้น นะ มันก็ค่อยๆย่อยสลาย นะแม้แต่เหล็ก มันก็ยังกลายเป็นสนิมนะเพราะธรรมชาตินะเอาไป งั้นถ้าเราเห็นความจริงตรงนี้เนี่ยนะมันก็ทำให้มีความทุกข์น้อยลง นะรู้จักปล่อยรู้จักวางมากขึ้น อันนี้แหละคือความหมายหนึ่งของการทำจิตให้สดใส ชำระจิตให้สว่างไสวผ่องใสคือมีปัญญา ชำระความหลงออกไป นะชำระอุปาทานหรือตัณหาออกไป นะ อันนี้คือคำสอนที่สำคัญนะ ที่เราชาวพุทธควรจะรู้เอาไว้ หรือถึงแม้ยังไม่มีปัญญาเห็นสัจธรรมแต่ให้มีสติเอาไว้ เวลามันมีความเศร้าความโศกความโกรธความเครียดความสูญ มีสติรู้ทันไม่ปล่อยให้มันคลองใจ โกรธ เกิดขึ้นแต่ใจไม่ทุกข์ เกลียดเกิดขึ้นแต่ใจไม่ทุกข์ เพราะ ไม่มีความสำคัญมั่นหมายว่าฉันโกรธฉันเกลียด นะเรียกว่าหลวงพ่อคำเขียนเรียกว่าเห็นไม่เข้าไปเป็น นะเห็นความโกรธแต่ไม่เป็นผู้โกรธเห็นความเกลียดไม่เป็นผู้เกลียดเห็นความเครียดไม่เป็นผู้เครียด เห็นความเศร้าไม่เป็นผู้เศร้าเนี่ยนะ อันนี้ก็ช่วยรักษาใจได้ก็ทำให้มีความทุกข์น้อยลง เรามีผิวหนัง คอยรักษากายไม่ให้เชื้อโรคเข้ามา เราก็ต้องมีธรรมะรักษาใจไม่ให้ความทุกข์ เข้ามาครอบงำใจเราได้นะ งั้นถ้าเราฝึกใจไว้เนี่ย มันก็ทำให้ความทุกข์มันน้อยลงจนถึงขั้นไม่เหลือทุกข์เลย อย่างพระอรหันต์นี่ท่านความทุกข์ท่านเป็นศูนย์นะ อันนี้เพราะว่าท่านได้ฝึกจิตจนกระทั่งมีปัญญาแก่กล้าเห็นแจ้งในสัจธรรม พวกเราถึงแม้จะทำไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็ สามารถจะเดินตามรอยท่านได้ตามรอยพระพุทธเจ้า ความทุกข์ก็จะลดลงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เมื่อเรามาวัด เนื่องในวันมาฆบูชาแล้วก็ขอให้ได้ฟังได้เข้าใจ ได้ระลึกนึกถึง นะคำสอนของพระเจ้าอย่างครบถ้วน นะ ไม่ใช่แค่เว้นชั่วทำดีแต่ว่าทำจิตให้ผ่องใส แล้วก็ สว่างนะแล้วก็สงบด้วย เราเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตาพรที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ ต้องสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ยตารโรธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวันตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน เราขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ